เหยี่ยวราตรีสุดสัปดาห์นี้ครับเรามาอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับที่เห็นผมออกมาจากเต็นท์เมื่อสักครู่นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของชาวบ้านในพื้นที่นะครับหลังที่ผ่านมาครับเกิดกำแพงที่อยู่บริเวณด้านหลังเนี่ยพังถล่มลงมานะครับเกิดการดินสไลด์ไปในกลางทุ่งนาหลายสิบเมตรนะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่นะครับต้องอยู่ด้วยความหวาดผวานะครับนำเต็นท์มากางเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับโดยเขาไม่รู้นะครับว่าวันดีคืนดีเนี่ยตัวบ้านจะพังลงไปตามด้วยหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปสำรวจความเสียหายที่อยู่บริเวณด้านหลังครับ นี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านเติมรัก 5 ในพื้นที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีสภาพที่เห็นคือกำแพงทรุดและพังถล่มลงไปกลางทุ่งนาหลังเกิดดินสไลด์ทำให้พื้นที่ด้านหลังบ้านอย่างน้อย 6 หลังพังถล่มทรุดลงไปหลายเมตรข้าวของที่อยู่หลังบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมดตอนนี้เองเราก็มาอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าจากเดิมตรงนี้ครับเป็นกำแพงแต่ตอนนี้เกิดดินสไลด์จนกำแพงเนี่ยพังถล่มลงไปบริเวณด้านล่างซึ่งเป็นทุ่งนาหมดแล้วนะครับโดยบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีจำนวนประมาณ 5-6 หลังคาเรือนนะครับซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขยายวงเพิ่มไปอีกหรือไม่นะครับผมจะพาคุณผู้ชมสำรวจบริเวณด้านหลังเนี่ยครับจะเห็นว่าบริเวณโครงหลังคาบริเวณพื้นปูนบริเวณผนังรวมถึงท่อน้ำท่อระบายน้ำทิ้งต่างๆเนี่ยก็ได้รับความเสียหายจากการเกิดดินสไลด์ไปทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งชาวบ้านเองเนี่ยก็ยังกังวลนะครับว่าตัวบ้านที่อยู่บริเวณนี้ครับจะมีการพังถล่มลงตามไปด้วยหรือไม่ครับ เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายเล่าว่าหมู่บ้านนี้สร้างมานานกว่า 10 ปีแล้วพวกเขาซื้อมาในขณะนั้นราคา 3 ล้านกว่าบาทแต่อยู่มาได้ไม่นานก็เริ่มเจอปัญหาบ้านทรุดก่อนที่กำแพงและโครงสร้างบ้านบางส่วนจะพังถล่มตอนนี้รู้สึกหวาดกลัวเพราะโครงสร้างของตัวบ้านเริ่มมีรอยร้าวทำให้เจ้าของบ้านที่ได้รับผลกระทบแต่ละหลังต้องพากันออกมาตั้งเต็นท์นอนอยู่หน้าบ้านเพื่อความปลอดภัย
มันดังแก๊ะแก๊ะของปูนอ่ะ เหมือนรอยร้าวที่มันลั่นนะคะ แล้วก็แกะแกะสักพักหนึ่งก็ คลื่นคลื่นโครมเดียวเลย ตรงนี้ลั่นลั่นลั่น แล้วก็ตามที่เสียงแม่หนูร้องเลยว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วสักพักหนึ่งคลื่นลงไปตรงนู้นเลยอันนั้นอ่ะคือลง
ก็คือสไลด์ตรงนี้เป็นอะไรครับพี่พื้นที่ตรงนี้
ตอนที่แรกทำเป็นพื้นที่ไว้ตากผ้าหน้าฝนหน้าหนาวกันแดดกันลมเราไม่ได้ทำอะไรมากเลย
ตรงนี้ตากผ้า
แล้วก็แค่ทำแบบกันแดดกันลมธรรมดาค่ะ
ผวาไหมครับนอนแต่ละคืนกลางดึก หลังเกิดเหตุ
มันไม่สบายใจเลยเพราะว่าเราเกิดความ กังวลอยู่ณเวลานี้นะที่เรายืนสัมภาษณ์อยู่เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอีก เพราะว่าพื้นเนี่ยมันเสมออยู่ตอนนี้มันเอียงไปกำแพงได้พังลงไปอีกส่วนหนึ่ง
โอ้โห ตอนนี้แก้ปัญหายังไงเห็นมีเต็นท์กางอยู่หน้าบ้านด้วย
ตอนนี้นะ ก็เพื่อความสบายใจก็เลยต้องออกไปนอนตั้งเป็นแคมปิ้งเต็นท์นอนกลางคืน
ไม่ไว้ใจตัวบ้านเราแล้ว
ครับ เอาแบบว่าให้เราตัวเรารู้สึกปลอดภัย
สำหรับความเสียหายหลักพบว่าอยู่บริเวณกำแพงด้านหลังหมู่บ้านโดยจุดที่อยู่ติดกับกำแพงเป็นที่นาของชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาหมู่บ้านยังไม่แสดงความรับผิดชอบหรือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการพิสูจน์สาเหตุเบื้องต้นได้ไปร้องเรียนหลายหน่วยงานแต่ยังไม่มีความคืบหน้า
ติดต่อทั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลไทรน้อยทั้งอำเภอไทรน้อยเลยค่ะอันนี้พูดถึงหน่วยเล็กหน่วยยิบหน่วยย่อยค่ะทั้งอำเภอค่ะ
เป็นไงครับได้รับการแก้ไขไหมครับ
เพื่อเธอคนเดียวเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลย
อยากให้เร่งผลักดัน
ครับ
ให้มีการตรวจสอบอย่างรวดเร็ว นะครับ เพื่อที่จะได้รับการแก้ไขว่ามันปัญหามันเกิดตรงไหน
สำหรับสาเหตุการเกิดกำแพงหมู่บ้านพังถล่มในครั้งนี้อาจเกิดขึ้นจาก2สาเหตุหลักๆคือปัญหามาตรฐานการก่อสร้างของหมู่บ้านและการนำรถแบ็คโฮมาขุดดินเพื่อทำร่องน้ำของชาวนาติดกับหมู่บ้านซึ่งอาจทำให้ดินทรุดจนเกิดพังถล่มชาวบ้านได้แต่หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังเพื่อจะได้ไม่ต้องนอนอยู่อย่างหวาดผวากังวลว่าบ้านจะพังลงตามไปด้วยหรือไม่ ภาณุพงศ์สุรภาพรายงาน
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม